จริงๆแล้วผมว่ามีได้พิมพ์นิยมมาอยู่องค์หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าท่านใดจะดูมาถึงตอนนี้หรือเปล่าพอดีเพิ่งนึกได้นะเดี๋ยวหยิบให้ดูแบบ ครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือแมนสองยามเย็นทุกท่านนะครับ ก็ไม่ไม่น่าจะเย็นแล้วนะครับ เอฟ ซี น่าจะดึกแล้ว ก็ถ้าท่านใดติดตามรับชมกันมาก็ผมเว้นมา สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็พอดีเรียนเรียนเยอะไปหน่อยนะครับ เอฟ ซี เรียนเรียนเยอะมากเลยนะครับ ก็มาเปิดกันที่องค์แรกเลยแล้วกันนะครับ วันนี้พระเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เอฟ ซี ก็ขออนุญาตเอามาจัดโปรให้ เอฟ ซี ได้ไหมครับ วันนี้ผมขอเอา เอาราคายังไงดีปกติผมจะเปิดเนี่ยองค์ละพันห้าสองพันอยู่แล้ว ผมเอาเนี่ยหมดเนี่ยนะ เอาองค์ละพันห้าพอนะครับ เอฟ ซี เอาราคาเดียว เฉลี่ยมาให้แล้ว เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ปิดสององค์อีกอีกองค์หนึ่ง เอฟ ซี หยิบมาได้เลยนะครับ ก็คือผมให้ เอฟ ซี สองแถมหนึ่งละกันนะครับ ปิดสองผมแถมให้อีกหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ มาเปิดกันที่องค์แรกเป็นหลวงพ่อเดิม เอ้ยไม่ใช่เป็น หลวงปู่ทวดนะครับแหม จำจำผิดนะครับ เอฟ ซี ขออภัย เป็นหลวงปู่ทวด เป็นปั๊มนะครับ เป็นเขาเรียกพิมพ์ปั๊มซ้ำนะ เหลืออยู่องค์เดียวแล้วนะครับ เพราะว่าได้มาองค์เดียว นะครับ เนี่ยปั๊มซ้ำเขาจะ โอ้แต่องค์นี้คมจัดเลยนะครับ นะดูง่ายๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะครับ เอาราคาเดียวนะ สองแถมหนึ่งนะครับ ไม่พูดกันเยอะนะ ท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ทักมาขอดูหลังไมค์ได้นะครับ ชึบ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  ต่อมาเป็นพระพุทธชินราชนะ พิมพ์แต่งปีสองสี่แปดห้าหรืออะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว เป็นพิมพ์แต่ง โอ้โห จริงๆนะผมเปิดไว้แพงหลากหลายพันมากนะครับ เอฟ ซี นะตอนนั้น นะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าทำไมหยิบพระมาแล้วชอบกำกำนะ ผมผมชอบนะ เอฟ ซี บอกมองไม่ค่อยเห็นพระเลยนะ เห็นแต่นิ้ว ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ถามว่าจะส่องดูมุมไหนดี พระเนี่ย สวยแท้เดิมๆเนี่ยต้องคมอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย เปิดดวงเซียนได้เลยเนี่ยคมบาดนิ้วเลยเนี่ย โอ้โหเนี่ย เอฟ ซี ดูนะ เอาไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ไม่แพงนะครับ ก็ท่านใดดูแล้วนะครับ หรือเข้ามาติดตามรับชมใหม่นะ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ฝากกดติดตามด้วยนะ ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ใหม่นะ นะครับ ดูแล้วแบบเผื่อบางทีพี่ๆแบบดูเพลินๆไง พอดูจบแล้วก็ไม่ได้กดติดตามกันนะ ก็กดติดตามกัน เผื่อจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ เผื่อมีโอกาสได้เจอพระที่พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วถูกใจก็เผื่อได้อุดหนุนกันนะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม A โอ้โห องค์นี้นะหล่อล่ำจริงๆนะ ผมลงไปใน Facebook นะ มี โอ้โห เขามาถามมันเยอะแยะนะ แต่ราคาผมก็เปิดมาตรฐานนะ เปิดไว้ สามพัน สี่พัน ประมาณนี้นะ ตามที่ผมแบบว่า เออ อยากจะเปิดนะ แต่ก็ราคายังจบไม่โดนสักทีนะ วันนี้ก็เอามาราคาให้กลางๆเลย พันห้าร้อย นะครับ เนี่ย เอฟ ซี ดูจีวรนะครับเนี่ยพระทั่วไปนะจีวรเขาจะไม่คมเด้งขนาดนี้นะ เอฟ ซี ดูนะ โอ้ขึ้นมาเป็นสันแท่งสามเหลี่ยมเลยนะ เป็นพิมพ์นิยม บี มือรองนะครับ พิมพ์นิยม บี มือรอง พิมพ์นี้จะเห็นกันบ่อยนะครับเหมือนถือเป็นพิมพ์ดารา ต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตานะ พิมพ์นี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเขาห้าชายหรือ สามชายนะ เอฟ ซี นะครับ ก็ท่านใดที่ มีความรู้ก็ แนะนำกันได้นะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ ก็อุดหนุนกันได้นะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นพระนี่โอ้โหแบบเด็ดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยพระบางองค์เก็บเก่านะไม่ได้เอาออกมาถ่ายนานมากนะครับ บางองค์แทบไม่ได้จับเลย นะ โอ้โห เอาไม่แพงนะครับ ไม่แพงทักได้นะครับ ชอบองค์นี้ก็ ทักมานะครับ เอฟ ซี สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ อันนี้คือเบอร์โทรนะครับ แอดไลน์ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะ องค์นี้ก็เป็น รูปหล่อนะครับ พระพุทธชินราชอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่เป็น พิมพ์ผมไม่แน่ใจว่าเขาออกต่อๆหน่อยนะครับ เขาเรียกอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับ มีตรงไหนที่ผมพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ พระพุทธชินราชนะ รูปหล่อเก่านะ จริงๆองค์นี้ปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่า เอฟ ซี มี อ่าขอ <coughs> พิเศษอะไรก็ตอนนั้นก็ได้ขอคืนกลับมานะ <laughs> ต่อมาวันนี้มาเป็นจอบนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน เนื้อเขาเป็นออก สำริดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย โคตรเก่าเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเนื้อเขาออกอะไรนะครับ เป็นพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ ผมเห็นเขาลงใน Facebook เขาเปิดกันแพงนะ ผมก็เอาเท่านี้พอนะครับ ได้มาไม่แรงก็แบ่งกันแบบแบ่งปันนะครับ ก็ผมส่งด่วนให้นะครับ ทุกกล่องนะครับ สองวัน สามวันถึงบ้านแน่นอน หลวงพ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่องค์นี้นะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตา เป็นพิมพ์แปลกพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้พาเยอะนะส่องกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะครับ ท่านใดดูเพลินก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็แปลกนะ แปลกดีนะครับ ไม่ค่อยได้เจอแบบว่าแต่งแต่งข้างเป็นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้เจอ แล้วจีวรเขาว่าเนี่ยดูเด้งคมดูสวยดีนะครับ เล่นรูปหล่อก็ต้องเล่นเนื้อหาเก่านะโลหะ ถึงๆนะครับ ขี้ตาตรงนี้ก็เหมือนกันสภาพ ห้อยห้อยใช้นะของใช้ พิมพ์สี่ชาย ถ่ายรูปสตูออกมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ต้องมาจับองค์จริงนะ อือหื สวยงามนะครับ สวยสวยองค์นี้ จริงๆแล้วผมว่ามีได้พิมพ์นิยมมาอยู่องค์หนึ่งนะ ไม่รู้ว่าท่านใดจะดูมาถึงตอนนี้หรือเปล่าพอดีเพิ่งนึกได้นะ เดี๋ยวหยิบให้ดูแบบสดๆเลย นี้ได้แบ่งปันมาจากทางบ้านนะครับ เอฟ ซี ได้แบ่งปันมาจากทางบ้าน องค์นี้ ไม่ได้เปิดไม่ไม่ได้อยู่ในรวมในโปรโมชั่นนะครับ เอฟ ซี องค์นี้ผมเพิ่งได้มา องค์นี้เปิดไว้ สองหมื่น ห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ อันนี้ยังมาส่องให้ดูเฉยๆนะครับ เอฟ ซี แต่ก็เปิดราคา สองหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดชอบก็ นะ แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี แท้ดูง่าย หล่อล่ำบึกนะครับ อ่าให้ดูก้น โอ้ แท้ดูง่ายนะครับ แท้ดูง่าย ผมอาจจะเก็บไว้ใช้เองนะองค์เนี้ย ไม่แน่ว่าอาจจะเปิดไว้ล้านกว่าก็ได้นะ เอฟ ซี แต่วันนี้เปิด สองหมื่นห้าพัน ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางแยกไว้ก่อนละกันนะครับ องค์นี้วางแยกไว้ให้ชึบ ต่อมามาอยู่องค์ไหนแล้วเนี่ย นิยม องค์นี้ก็ผมก็เปิดไว้อยู่แพงเหมือนกันนะ องค์นี้ผมเปิดไว้สาม สามพันห้า สี่พันประมาณเนี้ยนะครับ พิมพ์นิยมบีมือรอง นะองค์นี้ผมก็เหมือนจะลงใน Facebook แล้วก็มีทักมาตอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้คิดว่า ลงในไลฟ์ไลฟ์ใน YouTube นี่น่าจะได้ถูกกว่านะ ถ้าท่านใดติดตามกันนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับบีมือรอง ชอบนะครับมีมีติดตะไบด้วยนะครับนิดนึง ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ สังกระจาย พิมพ์เสียนโตนะโอ้ องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะที่ผมเคยถ่ายลงไว้แล้วนานมากแล้วแล้ว เอฟ ซี ทักมาเคยต่อไว้ สองพัน ผมไม่ได้ให้ไปตอนนั้นเนี่ยผมเปิดไป สามพันห้าร้อย นี่แหละ แล้วผมจะเอา สามพัน เพราะเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี ดูพระเนื้อหาเขาจะเป็นพระ แท้เดิมๆนะครับเนี่ยพระแท้เดิมๆเนี่ย โอ้ ผมบอกเลยว่าเดินสามสนามไม่เจอนะครับ เดินสามสี่สนามไม่เจอแน่นอนนะครับ พระเนื้อหาเนี่ยเป็น พระที่น่าเล่นอีกหนึ่งวัดนะครับ เอฟ ซี อย่างที่บอกวันนี้ผมตั้งใจเอามาลงเพื่อดันราคาให้ พี่พี เอฟ ซี เนี่ยแบบว่าได้ซื้อขายกันนะครับ เอาพันห้าเนี่ย เอฟ ซี ไปต่อได้แน่นอนนะครับ สองพันห้าร้อย สามพันเนี่ยการันตีนะครับได้ไป ต่อมาเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะครับเขาตีเป็นท้ายน้ำหรือ อะไรก็ไม่รู้นะแต่ผมก็ขอเรียกเป็นแค่ของแปลกแล้วกันนะครับ เอฟ ซี อาจจะไม่มีอยู่จริงในสารระบบก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพระเก๊ทำใหม่ก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอฟ ซี ก็ดูดูตามความเป็นจริงแล้วกันนะ แต่วันนี้ผมเอาพันห้านะครับ ถามว่าทำไมผมเอาพันห้า เอฟ ซี ก็ผมผมเคยส่องพวกของเก่านะเนี่ยพวกเนื้อโลหะอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ เอฟ ซี สายตาคนเรามันวัดความเก่าไม่ได้เนาะแต่ผมก็ดูเก่านะครับผมเอาพันห้าผมดูจากสายตาผมนะครับถ้าในดูแล้วแบบว่าทำไมผมเปิดแพงจังก็แพงก็ไม่เป็นไรนะครับ เอฟ ซี ถ้าแพงก็ เอฟ ซี ก็ลองต่อรองดูนะครับ ต่อมามาเป็นเต่านะเต่าตัวนี้ผมก็เปิดเล่นๆนะเปิดไว้เจ็ดแปดพันเหมือนกันมีทักมาต่อกันเล่นๆเหมือนกันก็แต่ก็ยังไม่ให้นะก็มีทักมาต่อกันเนี่ยสองสามพันก็เคยมีทักมาต่ออยู่นะครับ เนี่ยชอบมากนะครับ แท้ดูง่ายนะครับเนี่ยไม่ติดตะไบไม่ติดอะไรเลยเนี่ย แตกเป็นใยบัวเลยนะครับ เอฟ ซี เนื้อเขาเรียกว่าเป็น แตกเป็นเกล็ดกระดี่นะครับ เต่าเงี้ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยผมเดินสนามนะประมาณ เนี่ยราคาก็อยู่ประมาณสามสี่ห้าพันเนี่ย นะครับสามพันนี่คือเจอยังยังถูกเลยนะครับ ต่อมาเป็นจอบเล็กนะครับจอบเล็กเนี่ยเหมือนผมจะ เน็ตไว้สองพันนะแต่อันนี้ผมเอามาให้พันห้านะครับอันนี้ให้ทุกองค์พันห้าเลยแต่ถ้าได้ เอฟ ซี เป็นสามองค์ก็ นั่นแหละผมขาดทุนนะครับแต่ว่าแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับเป็นสามองค์ผมก็จะเฉลี่ยแล้วก็จะเหลือองค์ละพัน นะครับ เนี่ยตอนแรกจอบจอบองค์นี้กะว่า เอฟ ซี ประจำนะที่เขาชอบจอบนึกว่าเขาจะชอบนะแต่เขาบอกเออไม่องค์นี้ขอผ่านก่อนนะก็เลยยังอยู่อยู่นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นพิมพ์แข้งติดนะแข้งติด ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะรู้ไหมเนี่ยนะครับเนี่ยแข้งเขาจะมีแบบเป็นก้อนเนื้ออะไรติดมานะครับ จะก็จะประมาณนี้นะเพราะใน เอฟ ซี ดูความเป็นธรรมชาตินะเม็ดตรงเม็ดเดือดอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ส่องกันไปเอาไว้ติดตามกันไปก็เดี๋ยวความรู้ก็คงจะเพิ่มพูนกันนะครับ เอฟ ซี หวังว่านะครับต่อมามาเป็นหลวงปู่เผือกขุสะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่อวัดอะไรกันแน่นะเขา เขาเรียกกันว่าหลวงปู่เผือกนะครับได้เนื้อหาเก่าเนี่ยพวกสาแดงพวกคราบ สนิมคราบอะไรพวกเนี้ยผมไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะไม่รู้เขาไปวางไว้ตรงไหนหรือเปล่านะหรือเป็นการแต่งใหม่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นการแต่งแบบไหนนะครับ ท่านใดมีความรู้ก็แบ่งปันกันได้นะครับผมดูเนื้อหาเก่าจริงๆนะ เนี่ยดูเป็นเนี่ยสภาพจับสภาพผ่าน มานาน อย่างกับสมเด็จเลยนะ เอฟ ซี ถ้าดูแบบว่าเผินๆแล้วนะอย่างกับพระสมเด็จเลย ก็ไม่ถ่ายเยอะแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ก็ถ้าชอบองค์ไหนนะอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับพร้อมส่องให้ตลอดเวลาต่อมาเป็นพระสมเด็จปางขุนพรหมนะครับฐานแซมฐานอะไรก็ ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี เคยเปิดหนังสือเจออยู่นะครับมีด้วยนะ เอฟ ซี วันนั้น กะจริงๆกะจะมาเปิดแพงนะเดี๋ยวเอาคลิปนี้หลุดให้พันห้าก่อนถ้าคลิปนี้พันห้าไม่โดนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แต่ราคาจะแพงขึ้นหน่อยนะครับ คราบเดิมๆนะพระไม่อันนี้ไม่ใช่รอยบิ่นนะนะเป็นรอยเดิมๆของเขาอยู่ละ สวยแท้เดิมๆนะพระสมเด็จเราก็ต้องเล่นกันอย่างนี้แหละนะครับเนี่ยต้องดูเนื้อหา เก่าไว้หลักนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเปิดไปผมลงไปในคลิปเรียวเนี่ยโหคนดูกันหลักพันคนเลยนะครับ มีคอมเมนต์มีอะไรมาด้วยนะ พวกคราบพวกนี้เนี่ยผิวเป็นคราบกุคราบดินคราบ อะไรก็ไม่รู้นะ เอฟ ซี เนี่ยเราก็เล่นกัน เท่าที่เราชอบนะครับ ดูเนื้อหาให้เราชอบดูให้เราถูกใจนะ คมไหมครับ เอฟ ซี เนี่ยโคตรคมเลย น่าจะเขาเรียกอะไรว่าเป็นวัดเป็น น่าจะบางขุนพรหมเนาะ เอฟ ซี ผมก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับไม่เก่ง ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ